สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตาช่วยโชตินักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี ขอนำเสนอนิทานพื้นบ้านภาคกลางเรื่อง เมขลารามสูร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพญามังกรตัวหนึ่งท่องเที่ยวอยู่ตามมหาสมุทร บนหัวของพญามังกรมีดวงแก้วดวงหนึ่งตั้งประดับไว้อยู่บนหัวของตน บังเกิดเป็นรัศมีมีสีแสงรุ้งงามสว่างไปทั่ว พญามังกรมีธิดานางหนึ่งชื่อมณีเมขลา มีรูปโฉมงดงาม แต่มีนิสัยขี้เล่น ชอบเที่ยวชอบสนุก จึงมักจะออกไปเที่ยวตามที่ต่างๆ ร้องเล่นเต้นรำไปตามความคะนอง ไม่มีความสงวนตัว สวัสดี ข้านั้นมีนามว่ามณีเมขลา ตอนนี้ข้ากำลังหนีท่านพ่อออกมาเที่ยวตามท้องมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ดูสิว่าท้องมหาสมุทรแห่งนี้เปรียบเสมือนสวรรค์วิมานของข้าเลยล่ะ วันหนึ่งพญามังกรจึงเกิดความคิดว่า หากปล่อยไว้เช่นนี้คงไม่ดีเป็นแน่ จึงเห็นว่าควรพานางไปถวายเป็นนางสนมของพระอินทร์เพื่อนางจะได้อยู่ติดวิมานไม่ออกไปเที่ยวเล่นเหมือนแต่ก่อน องค์สหัสนัยผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวงสวรรค์ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีข้าได้พาลูกสาวของข้านางมณีเมขลามาถวายเป็นนางสนมให้กับท่าน เพราะข้าคิดว่าท่านคงจะดูแลนางได้ดีกว่าข้า หากท่านรับนางไว้ข้าจะขอมอบดวงแก้ววิเศษที่อยู่บนศีรษะของข้าให้กับท่านได้ปกปักรักษาเอาไว้ พญามังกรถือโอกาสนี้ถวายดวงแก้วให้กับพระอินทร์เพราะเห็นว่าเป็นของดีควรคู่แก่บารมีของพระอินทร์มากกว่าตน พระอินทร์ทรงยินดีที่จะรับไว้และมอบดวงแก้ววิเศษนี้ให้กับนางเมขลาเป็นผู้ดูแลรักษาเอาไว้ ตั้งแต่นางมาอยู่ที่วิมานของพระอินทร์นางเมขลารู้สึกอึดอัดกลัดกลุ้มเพราะไม่ได้ออกไปเที่ยวตามที่ใดๆเลยผิดวิสัยที่เคยประพฤติของนาง เฮ้ยตั้งแต่ที่ข้ามาอยู่ที่นี่ข้ายังไม่เคยได้ออกไปที่ใดเลยการอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับการอยู่ในคุก นั่นมัน ดวงแก้ววิเศษของท่านพ่อนี่นา ถ้าเกิดว่าข้าขโมยดวงแก้ววิเศษนี้มาได้แล้วก็ข้าก็จะสามารถออกไปเที่ยวเล่นได้ตามที่ข้าต้องการ เมื่อได้โอกาสนางเมขลาก็ขโมยดวงแก้ววิเศษออกไปเที่ยวเล่นตามสบายใจ นางร่ายรำอยู่ระหว่างก้อนเมฆแล้วไปทั่วท้องมหาสมุทร กล่าวถึงยักษ์ตนหนึ่งมีนามว่ารามสูรถือขวานเพชรเป็นอาวุธ รามสูรเป็นเพื่อนรักกับพระราหูอยู่มาวันหนึ่งรามสูรออกไปเยี่ยมพระราหูก็พบว่าพระราหูตัวขาดเหลือครึ่งตัวจึงเกิดความสงสัยว่า เหตุใดจึงมีคนมาทำกับเจ้าเช่นนี้ ทำไมกายของเจ้าจึงเหลือเพียงแค่ครึ่งตัวเล่า ราหูก็ได้เล่าให้ฟังว่า รามสูรเพื่อนรัก พระนารายณ์ใช้ให้ข้าไปกวนน้ำอมฤตแต่ครั้นข้ากวนจนเสร็จข้าก็ได้แอบดื่มน้ำอมฤตนั้นเพื่อหวังว่าข้าจะได้เป็นอมตะ แต่พอพระนารายณ์ทรงทราบเรื่องก็กริ้วข้ามากจึงขว้างจักรตัดร่างข้าขาดเป็นสองท่อน แต่ด้วยอานุภาพแห่งน้ำอมฤตทำให้ข้าไม่ถึงตายแต่ก็เหลือเพียงแค่ท่อนบนอย่างที่เจ้าได้เห็น รามสูรรู้สึกสงสารเพื่อนเป็นยิ่งนักอยากจะช่วยให้พ้นทุกข์โดยจะไปขอพรกับพระอินทร์ให้ช่วยให้ราหูกลับคืนร่างกายเป็นอย่างเดิม แต่ก่อนจะขอพรกับพระอินทร์ได้นั้นจะต้องทำความดีความชอบให้พระอินทร์เห็นเสียก่อน จึงนึกขึ้นได้ถึงนางมณีเมขลาที่ขโมยดวงแก้ววิเศษออกไปเที่ยวโยนเล่นจึงเกิดความคิดว่า หากข้าจับนางเมขลาพร้อมกับดวงแก้ววิเศษนั้นได้แล้วก็ข้าก็จะขอพรกับพระอินทร์แล้วข้าก็จะสามารถช่วยสหายเพื่อนรักของข้าได้แน่ๆฮ่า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 ย้อนกล่าวไปถึงนางมณีเมขลาเมื่อหนีออกจากวิมานของพระอินทร์ได้สำเร็จแล้วนั้นก็เที่ยวเล่นไปตามลำพองขนองใจ ข้าไม่ได้ออกมาชมนกชมไม้ชมโลกกว้างแบบนี้ตั้งนานเท่าไหร่แล้วนะ แต่เมื่อพระอินทร์ทราบเรื่องก็ไม่ได้กริ้วโกรธแต่อย่างใดเพียงแต่ให้ไปตามตัวกลับมาบ้างก็เท่านั้นแต่นางก็ไม่เคยยอมกลับและขอไปเที่ยวเล่นจนให้สบายใจเสียก่อน เสด็จพี่เพคะให้น้องได้ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างเถอะนะเพคะตั้งแต่ที่น้องอยู่ที่นี่น้องยังไม่เคยได้ออกไปที่ใดเลย ก็ได้ ถ้าเจ้ามีความต้องการเช่นนั้นข้าก็จะให้เจ้าไป แต่ข้ามีหน้าที่มอบหมายให้กับเจ้า ข้าจะให้เจ้าไปดูแลพระมหาสมุทรและคอยช่วยเหลือผู้มีบุญให้พ้นจากความตาย นางเมขลารู้สึกยินดีที่ได้รับหน้าที่นี้และได้ออกไปช่วยเหลือผู้มีบุญให้พ้นจากอันตรายหลายท่านดังเช่นพระมหาชนกและพระสมุทรโคตรเรื่องที่พระอินทร์อภัยโทษให้นางเมขลานั้นรามสูรหาได้ทราบไม่ยังคงคิดไปว่าถ้าจับนางเมขลาพร้อมกับดวงแก้ววิเศษนี้ไปคืนพระอินทร์ได้ก็จะได้ความดีความชอบแล้วตนก็จะสามารถช่วยสหายเพื่อนรักของตนได้รามสูรตามไปพบนางเมขลากำลังร่ายรำสำเริงสำราญใจอยู่ระหว่างก้อนเมฆจึงจู่โจมไม้จะจับตัวนางให้จงได้แต่นางเมขลาก็หลบหนีได้อย่างว่องไวรามสูรไม่อาจจับตัวนางได้ เจ้ารามสูรแน่จริงเจ้าก็มาจับตัวข้าให้ได้สิ เมขลาเจ้าคิดว่าฤทธิ์ของข้าเนี่ยจะไม่สามารถจับตัวเจ้าได้หรืองั้นหรือเจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้ว นางเมขลาใช้ดวงแก้วล่อหลอกให้รามสูรไล่ตามเพราะเห็นว่าเป็นของดีรามสูรไม่อาจทำอันตรายนางได้ ดูสิแค่เนี้ยเจ้ายังตามจับตัวข้าไม่ได้เลยถ้าเจ้าจับข้าได้เจ้าก็เอาตัวข้าไปเลย นางเมขลาเจ้าชักจะดูถูกดูแคลนข้าเกินไปแล้วเดี๋ยวเจ้าได้เจอขวานเพชรคู่กายข้าแน่ แสงของดวงแก้วสว่างวาบเข้าตารามสูรจนพร่างพรายทำให้รามสูรนั้นโมโหยิ่งนัก จึงขว้างขวานเพชรหมายจะฆ่านางเสียให้ได้ แต่ด้วยอำนาจของดวงแก้ววิเศษก็คุ้มครองนางได้ทุกครั้งไป รามสูรไม่อาจทำอันตรายนางได้ ต่อสู้ล่อหลอกกันเช่นนี้หลายครั้งหลายคราว เวียนไล่กันมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ก็ยังจับกันไม่ได้สักที นิทานพื้นบ้านภาคกลางเรื่องเมขลารามสูรได้กลายเป็นตำนานที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบต่อกันมาว่า ในวันที่ฝนตกฟ้าแลบแปลบปลาบบนท้องฟ้า แสงฟ้าแลบนั้นคือแสงดวงแก้วของนางเมขลาที่กระทบตารามสูรส่วนเสียงฟ้าร้องคือเสียงรามสูรขว้างขวานเพชรด้วยฤทธิ์โมโห และเสียงฟ้าผ่าดังเปรียงเปรียงก็คือเสียงกระทบกันระหว่างดวงแก้วของนางเมขลากับขวานของรามสูรนั่นเอง